เออเออ ไปไหนนะ เออเออ
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my
เล่นแต่เช้าเลย
Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh. Cats in the cream jar, ooh ooh ooh.
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
My darling.
เปล่า ไม่เลย ไม่ใช่ เร็ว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  เร็วเร็วเร็วติดแล้วติดแล้ว อย่าเล่นอย่าเล่นเลย ไปไหนครับน้องไปไหนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน
เดี๋ยวพาลูกไปเซเว่นเดี๋ยวเปียกพี่
หยุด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 
พี่พาลูกไปเซเว่นอย่าเพิ่ง
เงิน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  วันสงกรานต์ห้ามสาดโดนหน้าโดนตากับคนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อนๆ
ใช่ค่ะดูถ้าสาดโดนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เป็นอันตรายต่อคนขับมอเตอร์ไซค์นะครับ
งั้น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  อ๋ออย่าเบิ้ลเหรอ อย่าเบิ้ล เทอร์โบ
อืมไปแล้วน้องกิตเดี๋ยวเราไปเซเว่นกันเดี๋ยวมีคนมาสาดน้ำเรานะลูกไปแล้วเดี๋ยวตัวเปียกเข้าเซเว่นไม่ได้
จอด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 
ไม่เล่นพี่ยังไม่เล่นเดี๋ยวพาลูกไปซื้อขนมเซเว่นก่อนพี่
จอดจอดจอด
พี่เดี๋ยวพาลูกไปซื้อขนมก่อนยังไม่เล่น พี่ยังไม่เล่น พี่ บอกว่าเดี๋ยวพาลูกไปซื้อขนมก่อนพี่ พี่บอกว่าเดี๋ยวพาลูกไปซื้อขนมก่อน
Smoke weed every day.
พี่ ยังไม่เล่นพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ บอกยังไม่เล่นพี่ยังไม่เล่นเดี๋ยวพาลูกไปซื้อขนมก่อน เดี๋ยว พี่นี่มือพี่เหรอเนี่ย
เออเออ
พี่ ร้อนเริ่มหมดแล้วพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวกลับมาให้เล่นพี่ เออเออ ก็บอกว่ายังไม่เล่น ดูดิเนี่ยถ้าบอกว่าเล่นนะจะขนาดไหนเนี่ย หมดแล้ว น้องกิจจัดการเลยบอกว่ายังไม่เล่น ไม่ได้ เอานี้ ไปแล้วไปเดี๋ยวเราแข่งตะลุงให้เขาสาดน้ำเราอีกพี่
No.
พี่ พี่เดี๋ยวขนมเปียกพี่ พี่ พี่เดี๋ยวขนมเปียก พี่ พี่เดี๋ยวขนมเปียก
ไปไหนไปไหน
จะกลับบ้านแล้ว
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
พี่ เดี๋ยวขนมเปียก พี่ขอน้ำมั่งแฟนเข้าตา เออ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยพี่ พี่ทั้งไปทั้งกลับเลยพี่ น้องเกียรติขับแล้วแล่น เหมือนยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
โอ้โหโอ้โหบิดมิดไม้บิดมิดไม้ครับโอ้
<laughs>
จอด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 
บิดมิดหมัดบิดมิดทันไอ้นี่เลยเนี่ยแฮนด์เลยเนี่ย หลุดพ้นจากลุงแล้วลูก เป็นไงบ้างน้องกฤษสนุกไหม
เอาบุยนั้น
โอ้โห โอ้โห
อันนี้
โอ้โหน้องกฤษล้างรถละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกครับ นี่นี่แขนตรงนี้
มันจะอยู่ใจกัน
ระวังลื่นนะครับ
มันจะอยู่ใจกัน
ไม่ตก อ่ะขึ้นไปดีๆ
ไม่ขึ้นนะ มันจะอยู่ใจ
ไปไหนน้อง ไปไหน
ไปที่เล่น
ไปเซเว่นเน่ <laughs> ขับรถได้ป่ะน้อง
ได้สิ
เออได้ก็ขับสิมาดิน้องไปไหนอ่ะ อ้าวได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอ
เอาตัวเอง
แงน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 
พี่ไป